น้อง Belle กินสดิ้งนะครับมา โอเคกินแล้วเป็นสดิ้งแช่แข็งนะครับเอามาทิ้งไว้ให้มันหาย เป็นน้ำแข็งนะแล้วก็กดน้ำร้อนใส่ลงไปนะครับ แล้วก็เทน้ำทิ้งแล้วก็ตากไว้ให้แห้งนะจากนั้นก็คลุกด้วยวิตามินแล้วก็แคลเซียมนะครับเพราะว่า ตัวสดิ้งเนี่ย มันขาดวิตามินกับแคลเซียมไปนะครับมันมีแต่โปรตีนกับคาร์โบไฮเดรตเราจึงต้องเสริมนะไม่งั้นเดี๋ยวน้องตุ๊กแกเราจะไม่สบายได้นะครับแล้วก็จะโตช้าตัวแคระแกร็นนะเพราะแคลเซียมมีผลต่อการเจริญเติบโตนะครับเหมือนน้องอ้ำมันต้องกินนมมาเยอะจะได้โต ไวเพราะไม่มีแคลเซียมนมอ่ะ หนูว่ากินนมน้อยไม่ได้นะวันนี้กินนมยัง
กินแล้ว
โอ
นม้ช็อกโกแลต
เก่งมากเยี่ยมเยี่ยม ปิดเทอมต้องกินนมด้วยเพราะว่า คุณครูก็ให้มาเป็นนมโรงเรียนนะ แต่นมช็อกโกแลตก็ได้ของนมที่พ่อเอามาให้ก็ได้ กี่ตัวแล้วผมไม่ได้นับเลยผู้ชมนับไหมครับ อย่าเพิ่งอิ่มเลยอิ่มเร็วจัง ทำไมดีลาจังอย่าเพิ่งอิ่มกินอีก
ยังกิน ผมจะกิน
กินกินกิน ยังกินได้อยู่นะกินไปเรื่อยๆป้อนไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะไม่กินนะครับเพราะว่าเรามีเยอะ สดิ้งมีเยอะแต่ว่าเฉลี่ยแล้วก็ตัวหนึ่งก็ประมาณสัก 8-9 ตัวนะ ช่วงนี้ให้กินแบบ1วันเว้น2วันไงเขาก็เลย กินได้ไม่ค่อยเยอะ8ตัวนี่ก็เก่งแล้วนะ แต่เมื่อก่อนนี้ช่วงอากาศหนาวนี่ก็คือจะให้เขากิน สัปดาห์ละครั้งอันนี้ก็ให้ครั้งหนึ่งบางทีก็15ตัวก็มีนะ ฉกไม่โดน ฉกไม่โดน งำแล้ว เฮ้ยขาดูขาออกมา มันจะกินยังไงดูดิเหมือนมีเขาเลย เหมือนมีเขี้ยวเลย เหมือนมีเขี้ยวเลยเหมือนมีเขี้ยวเลย โอเคเดี๋ยวก็ป้อนไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันจะหมดแล้ว short มันจะตัดแล้วนะครับ ผมจะถ่ายเป็น short นะ ก็เลยอาจจะไม่ยาวนะครับยาวเดี๋ยวคุณก็จะเบื่อนะ ไปกินอีกอุ้ยยังไม่หมดเลย อีกตัวหนึ่งแล้วก็จะตัดคลิปแล้ว น้อง Belle มัมหนึ่งตัวเดี๋ยวจะตัดคลิปแล้ว เดี๋ยว short มันจะยาวเกินไป เร็วให้คุณผู้ชมดูชื่นใจหน่อยเร็วหนึ่งตัว เร็ว คลิปก็ตัดแล้ว เร็วง่ำง่ำเร็วง่ำเร็วโอเคคุณผู้ชมครับไปก่อนนะครับผมเห็นไหมเขาง่ำแล้วครับผม